เอามาจากไหนอะเอง เห็นตูนไปตั้งแต่เช้านะเหมอ
ไปหาหมอตัวเอง
เอาเป็นอะไรถึงไปหาหมอ
เจ็บหน้าอกหายใจไม่ค่อยออก ก็เลยไปหาหมอมา
ถึงหมอว่าเป็นอะไรอ่ะ เอง แล้วตกลงว่าหมอว่าเองมันเป็นอะไรอ่ะ
หมอบอกว่าเราเป็นโรคที่ว่ารักษาไม่หายตัวเอง
ไม่คือเอง เองยังมีเราอยู่ข้างกายเองเสมออยู่เป็นกำลังใจ ให้เองเสมอ โรคอะไรอะเองเองเป็นโรคอะไรที่รักษาไม่หายอะ
เอ็งดูแผ่นเอ็กซเรย์เอ็งดิวะ
โรคอะไรอ่ะนี่ เองเป็นอะไรอ่ะนี่หมอว่าเองเป็นมะเร็งเหรอ
ไม่ใช่
หรือเองเป็นพยาธิ
ไม่ใช่ เอ็งดูไม่ดีๆดิ
หรือว่าเองกินอะไรนี่กินมาม่าเยอะเกินไปเองจนยิงยักยิงยักเต็มเลย
ไม่ใช่
เอาแล้วตกลงว่าเป็นอะไรอ่ะนี่เราเลยไม่เจตุกนี่ว่าเป็นอะไร หมอเองเป็นอะไร
หมอบอกว่าสาเหตุที่ว่าเราหายใจไม่ออกกัน
อืม
เพราะว่าเนี่ย ม้อยมันเต็มปอดเลย ม้อยมันเต็มปอดเลย
จริงเหรอ
มัน
เราบอกเองแล้วอ่ะเองมันเปล่าๆใช่มั้ง
หมอบอกว่า มันไม่มียารักษานะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป่าเปล่ามันก็จะบรรเทาอาการได้ แต่ว่าถ้าเป่าเปล่ามันก็จะบรรเทาอาการได้
นั่นเลยต้องเปล่าๆใช่มั้งเอง
แล้วที่ให้เปล่าฟื้อเราเอง
ปือลาวเหรอ
คงร้อยปี คงร้อยปี
เปล่าๆไม่ได้
เปล่าไม่ได้ เราบอกโม่ว่า ไม่ตันแล้วโม่เออ
เออ
ปุ้มปีจีบปุ้มปีจีบ
ไม่ว่างว่าทุกกระปาบเลยนะ
ในในก็ในในแล้ว
เลยอ่ะ
หมอบอกว่าเราไม่มีทางรอดแล้วชาตินี้
อืม
ไป
ไม่ได้ลาวะ
เติม เติม
เปล่าๆ
ไปเอาจัดหน้าแล้วจัดนี่ไม่ต้องเลยไป